พี่น้องครับผม โอ้ เบิ่งครับผม ขนาดว่าดินแห้งยังสู้เกิดนะครับเนาะ บักแตงโมครับผม นี่ครับผม ผมปลูกเผื่อไว้ ต้นนี้ต้องเอาออกอยู่แล้วนี่ แต่ว่าเฮาก็รอเบิ่งครับผมว่ามันสิแล้งบ่ เอาไว้แค่สองสามต้นพอครับ นี่ครับผม ต้นนี้ โอ้ย ดินแกน ดันขึ้นมาบ่ได้ ตายจ่อย เกิดสองต้น ส่ำนี้ก็โอเคครับผม สองต้นพอดีเลยครับพี่น้อง โอ้ย เกิดห่างเลย หลุมนี้บ่เกิดเลย ดินแห้งแฮงครับ อีพ่ออีแม่ เกิดเป็นวักเป็นวักครับ ขนาดว่าใส่เป็นกำเป็นกำเลยครับพี่น้อง แตงโม ปลูกกันได้จักมื้อแล้วเนาะ ตั้งแต่วันที่เท่าใดพี่น้อง วันที่ 19 อันบ่ 19 เมษายนครับผม ก็ได้อาทิตย์กว่าๆ เป็นแถวครับ นี่ครับผม สุด เบิ่งสภาพดินดูครับ สภาพดินแห้งครับ หม่องนี้เป็นดินเค็มนะครับพี่น้อง ดินเค็มที่บ่าวน้องดันดินมาใส่ไอ้บักพร้าวเห็นบ่ เป็นบักพร้าว บักพร้าวกะทิครับผม กับบักพร้าวน้ำหอม ปรับสภาพดินได้ บักพร้าวมันก็เริ่มเกิดงามครับ เห็นบ่พี่น้อง มันป่งยอดแล้วครับ แทงยอดแล้ว แทงยอดงามแล้วครับผม ปกตินี่ที่หม่องนี้นี่ งานนี่ประมาณ สมัยก่อนเฮ็ดนาครับเนาะ งานโฮมแต่พี่น้อง เป็นงานโฮมแต่ เฮ็ดข้าวนี่สิบ่ค่อยได้ดอกครับผม นี่ครับ แตงโมถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาหุ่นออก แล้วเราต้องรอเบิ่งว่าฝนตกมาอีกแล้วเราก็เลือกหุ่นออกเลยครับผม พร้าวก็เกิดหลายเด้อครับ เริ่มป่งงามแล้วพี่น้อง ไปยังไปลองผลครับ ร่องนี้ผมก็เล่นปุ๋ยคลุมดินเลยครับผม ปุ๋ยพืชสดเป็นบักถั่วเขียว ถั่วเขียวเก็บพันธุ์มาจากทุ่งนาทุ่งพุ้นครับ เฮาก็ปรับสภาพดินครับผม ลงกันครับ ถั่วเขียวคือกัน ทั้งถั่วเขียวทั้งแตงโมครับผม ร่องที่เฮาผ่านมาเมื่อกี้ นี่ บักแตงโมปลูกแซมคือกัน ตัวนี้เป็นถั่วเขียวครับ นี่เป็นถั่วเขียวครับพี่น้อง ถั่วเขียวกับแตงโม นี่แตงโมครับ นี่ก็แตงโม เห็นไหมครับ นี่ถั่วเขียวแล้วครับผม เต็มเลยนั่น บักพร้าวครับผม เริ่มงามแล้ว ยอดขึ้นมาโอเคนะพี่น้อง คลุมปุ๋ยคลุมดินไป นี่ครับ เวลาเขาต้นใหญ่เขาเก็บเอาหน่วยไว้ตะวัน หรือว่าเฮ็ดของหวานก็ได้พี่น้อง โอ้ จวดจาดมาตรฐานครับ ประโยชน์สองต่อเลยครับพี่น้องเอ้ย ฮ้อนครับ ยามเว็นเฮ็ดหยังบ่ได้ครับพี่น้อง นี่บักแตงโมเฮาปงอยู่ ฮ้อน แต่สนิทฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย ทักทายกันนะครับผม ทักทายกันกับบ่าวน้อง วัชรกร สร้อยจิตรครับผม เจ้าของสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผม พี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับ มีเวลาเฮาก็ย่างเลาะเบิ่งสวน พอดีผมมาเอาข้าวให้เป็ด แล้วก็มาเพาะกล้าหยังไอ้ เพาะกล้าไม้พะยูงครับผม ไม้พะยูงเป็นเมล็ดครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งเพาะกล้าครับพี่น้อง ย่างเล่นยามแลงกันครับพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศครับผม เฮาปลูกแตงโม เดินดูแตงโมแล้วก็ชมบรรยากาศยามแลงอยู่สวนครับผม พี่น้องทุกผู้ทุกท่านไป เบิ่งครับนี่ แตงโมกับไอ้ ปลูกหนึ่งอย่างได้ประโยชน์สองอย่างครับผมพี่น้อง แตงโมเทิงคลุมดินนะครับผม เทิงบักถั่วเขียวแล้วครับพี่น้อง ยางนาตัวนี้ต้องมาตอนกิ่งครับ ตัดออก โอ้ย บ่แม่นตอนกิ่ง ตัดกิ่งออกมันจั่งสิสวยครับผม พี่น้องทุกผู้ท่าน นี่ โอ้ เฮาดูแลปล่อยแบบธรรมชาตินี่ ให้มันแล้ง แล้งโดยบ่ต้องรดน้ำนี่ ถือว่ามันก็ยังดีอยู่ครับผม ที่เขายังอยู่ได้ แต่แม้แต่รดน้ำเนี่ย เราต้องรดเตลิดเตเลยครับ ครับ ถ้าเราไม่รดเตลิดเตเลย มันก็จะยากลำบากครับ ต้นไม้ก็จะไม่ค่อยแข็งแรงครับผม ตายไปในที่สุดครับผม บ่าวอีสานมาตัดต้นไม้ครับผม พี่น้องทุกผู้ท่าน ไม้ไผ่ครับ ไปเฮ็ดฮั้วล้อมรั้วอยู่สวนเพิ่นครับผม มาเอาขวดน้ำพี่น้อง ครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อครับผม ถ้าหากกล้องสั่นครับผม เพราะว่าเป็นผมถือมือเปล่าครับผม ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้แก่ครับ ไปตามร้านตามหยังก็บ่มีครับพี่น้อง มื้อนี้คิดว่าสิมีหลายมั้ง นี่ครับผม บัวแดงครับพี่น้อง บัวแดงแสลงใจครับผม เกิดเต็มเลย น้ำก็เริ่มบกแล้วครับ พาพี่น้องย่างเล่นกัน กระเดาครับพี่น้อง ต้นไม้ ต้นนี้คล้ายต้นประดู่ครับผม ต้นนี้มันเป็นไม้แบบ ไม้ที่ ไม้หวงห้ามคือกันครับผม บรรยากาศครับผม อีกจักหน่อยครับ มันเป็นต้นไม้ทุกต้นนี่เป็นต้นเป็นพุ่มเป็นป่าขึ้นมานี่ โอ้ สุดยอดนะครับพี่น้อง ตัวปลูกกันเนาะ เอาน้องนี่ ถือว่าโอเคเลยครับ พายางเลาะครับ นั่นครับผม ต้นสักทองครับพี่น้อง ทั้งพี้ เจ้าหน้าก็ต้องขึ้นไปเบิ่งรถล่ะครับ พอดีรถหม้อน้ำมันตันครับผม เราก็ต้องไปดูแล บักพร้าวครับ เป็นพุ่มเป็นอันนี้เลยครับผม ยอดกำลังป่ง พอดีผมเอาไอ้นี่ยาสูบครับผม เพิ่นว่าหยังครับพี่น้อง เอายุเข้าไปครับ งามไปได้พี่น้อง บ่แม่นเล่นๆ ได้ครับนี่ เพียงแค่มันหน้าแล้งซื่อๆ นี่ครับ ต้นตาดก็เกิดแซมแซวครับผม บรรยากาศโอเค ดูดีครับ มาตานพี่น้องเอ้ย ไปไป โอ้ย พี่น้องครับผม คันใจบ่รักนี่ มาบ่ฮอดปานนี้เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับผม ต้องดูแล ต้องอิหยังจนว่าครับ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง บ่แม่นว่าได้มาง่ายๆ เลยครับผม ดูแลจน อู้ เมื่อยไปข้างหนึ่งแล้วครับผม เป็นพุ่มเป็นเหล่าเป็นกอให้เฮาเบิ่งเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็เพาะพันธุ์ไม้พันธุ์หยังไว้ครับผม บางทีก็เริ่มขึ้น ต้นไม้เริ่มขึ้น เริ่มหยังแซวแล้วครับผม เพราะว่าดินมันเป็นดินเค็มดินหยัง บ่าวน้องก็ได้ปรับสภาพดินให้มันเป็นดินไอ้ ดินอิหยังพี่น้อง เฮ็ดให้เป็นดินมีปุ๋ยครับผม จักหน่อยว่าสิไป คันว่างๆ คันมีรถมีหยังก็สิไปหาเอาไอ้ อันนี้นะพี่น้องทุกผู้ท่าน ไปหาเอาไอ้กากมันครับผม มาสร้างดินให้เป็นปุ๋ย มาใส่ดินใส่หยังครับผม นี่ก็เป็นดินเอียนหมดละ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อยๆ เดินไปครับผม บ่ได้พาไปป่าไผ่เลยครับพี่น้อง ไกล ป่าอีสานอยู่พุ้น นี่ครับผม แพปลาพี่น้องทุกผู้ทุกท่าน บรรยากาศคอกเป็ด ขี้คร้านเข้าไปเบิ่งหม่องนั้นนะ ปลูกแตงโมเสร็จทางกับพามาเบิ่งกันนะครับพี่น้อง นี่ไม้แดงครับผม ไม้แดงที่บ่าวน้องปลูกไว้ก็เริ่มเกิดเริ่มหยังแล้วครับผม เดินไปทีละก้าว กินข้าวทีละคำครับผม ตัวนี้เป็นต้นบากครับผม ไม้บากครับ ที่เพาะขึ้นมา ที่ว่าเกิดละ นี่เป็นสะเดา สะเดาป่าครับ สะเดาป่า อันนี้ต้นบากชุดสอง ต้นบากชุดสองครับผม นี่มะแงว นี่มะแงวครับผม บ่ทันป่งดอกพี่น้องเอ้ย นี่ต้นม่อนครับ ที่บ่าวน้องเพาะว่าหั่นนี่ก็เป็นไม้พะยูงครับผม นี่ครับ ไม้พะยูงกำลังจัดการอยู่ครับ นี่ครับผม เม็ดพะยูง โอเคนะครับเนาะครับ บ่าวน้อง วัชรกร สร้อยจิตรก็ต้องขอลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับผม ฝากติดตามผลงาน ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นกำลังใจครับผมในการเฮ็ดเกษตรครับ บ่าวอีสานก็อยู่รถมาแล้วครับผม สู้ๆ ต่อไปครับผม ต้นผักติ้วเฮา อันนี้ก็มะม่วงป่าครับผม มะม่วงป่า มะม่วงป่า นี่ครับ ผักติ้วกำลังป่งงามเลย บาดหานี่ บาดเทียนี่ ค่อยเป็นค่อยไป เดินตามยุทธศาสตร์ครับผม ยุทธศาสตร์แบบเกษตรพอเพียงครับผม 17 ไร่ บ่าวน้องจัดการโละมาหมดแล้วล่ะครับ พี่น้องเอ้ย คุณบ่าวอีสานเข็นรถมาแล้ว พอลงไปครับผม กระเทาะ กระเทาะ กระเทาะลงไป เฮาก็ใส่ อันนี้เป็นถุงเพาะชำครับ นี่เฮาก็ใส่ลงไปครับ บ่ต้องมาเลย 2-3 เม็ดครับผม เพื่อใส่ลงไป ปั๊บ คลุมหน้าน้อยๆ ครับผม บ่ต้อง นี่ โอ้ คุณบ่าวอีสานครับ นี่ครับนี่
เรื่องเพาะชำ
โอ้ เพิ่นเสียไปเรื่องเพาะชำครับผม คือบ่เอารถกระบะมาใส่ครับบ่าวอีสาน เดี๋ยวผมเสียนี่ก่อนเด้อครับเด้อ
นะครับ
ผมตักน้ำหดไอ้พันธุ์เกษตรก่อน
ครับผม
ผมเพาะพันธุ์ไว้ครับ
จะไปเฮ็ดเรื่องเพาะชำ จะไปเฮ็ดที่นี่ เฮ็ด
ผมเฮ็ดไว้ในฮ่มเลยครับบ่าวอีสานนั่น ผมเฮ็ดไว้ในฮ่มไม้เลยครับ คือบ่ คือบ่าวอีสาน ผมเฮ็ดไว้ในฮ่มไม้คือบ่ เกิดมาแล้วเด้บ่าวอีสานครับ บ่าวอีสานไปเฮ็ดเรือนเพาะชำครับผม